สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มานี่กับเมนู
เมนูตำขนมจีนหมูกรอบฟันแตก <laughs> หมูกรอบฟันแตก หมูกรอบที่เฮ็ดครั้งแรกค่ะในชีวิต อ่ะ เดี๋ยวมาสวัสดีอีกรอบนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่
สวัสดีคร
หนู
ับ
ะ
ไม่มีอะไรกิน
อ้าวหนูมีหมูกรอบอยู่ที่อยู่ที่ในครัวค่ะให้ยายเอาให้
มีข้าวไง อืม
หมูกรอบๆเลย อ่ะจวดกันเลยค่ะรอด่วนแล้ว
อ่ะ จวดเลยครับ
ยายคะ เอาหมูกรอบ
นี่เอานี่ห้องจากน้อย โอ
เส้นครับเส้น
้ อืม
อืม
เมื่อนี้เด็ด
แซ่บคือเก่า
<laughs>
อืม หมูกรอบแซ่บ
หมูกรอบฟันแตกค่ะ
อืมกรอบกรอบกรอบเลยพี่น้อง สุดยอด
คุณครู
อืม
อืม
อือหือ อือหือ จิ้มมันจะจิ้มอะไร
อืม ได้ยินบ่พี่น้อง กรอบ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 อีหลี
กรอบอยู่เนาะ
อืมถือว่าสำเร็จ
เกือบให้ฉันว่าเกือบทำไมว่าสำเร็จ
อืมถึงนี่ก็ถือว่าโอเค
อ่า มักย่อง เมียมักย่อง หัวหัวเมียมักย่อง
อันนี้พูดความจริงครับไม่ได้โกหก
ไม่เติมอีกหน่อยนึง อือหือ อาหารลูกกับม้าค่ะพี่น้อง
โอ้
หมูกรอบครับ อ่ะ นั่งกินถือถือนั่งกินเลย
แบบข้าวมาตรงนี้
ถือนั่งกินเลย เออ ขอทิชชู่นะ ขอเด้อ อุ้ยดีเหรอวะ ดีเลยแค่ดินดีแม่ว่าดี มองนี่ของลูกเลย ดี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 แฮง นี่เอาไม้ฟังเสียงหมูกรอบไม้เด้อจ้ะ
เสิร์ฟน้ำ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ กินให้แม่จักหน่อย
อยู่น้ำ
น้ำรูดอยู่นู่นไง
อืม กินเลยลูก อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงหมูกรอบจักหน่อยค่ะ
น่าจะตกเฟรมนะ
กรอบอยู่
อืมโอ้เอ่ย
เนื้อเยอะไปหน่อย มีแต่เนื้อหมู
อืม
เมื่อวานนี้ไปตลาดเห็นสามสั้นก็โอ้ไปแต่เห็ดหมูกรอบแต่ว่าสามสั้นคืองามแท้ ก็เลยจัดมาหนึ่งกิโลนะคะ
เมืองหนัง เดี๋ยว ยังไง
เฮ็ดเทียหนึ่งแบ่งกินสองพูด
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
อืมไม่ต้องโยน
เอาไม่ทำไม่ทำ ปึ๊บเดี๋ยวไป
นะ แซ่บอ่ะ
อืม หมูกรอบซะ
อืม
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 ผักใช้
อ่ะหิวแหละ
อืม
อืมเห็นดิ
อยากกิน
ไม่กินนี่เอาไว้นี่ให้มันกินยืน ฟังเอาไว้นี่ไม่กินอ่ะ ไม่จะกิน อย่าเผ็ดเผ็ดช้อนเผ็ด
อย่าอย่าเอาส้ม
ไม่เอาใช้มือเลย ลูกอ่ะ
อืม
โอ้
อืม
อุ้ย
เป็นเมนูที่
เข้ากัน
สุดยอดเลยมื้อนี้
เนาะเข้ากัน
ตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จัดเมนูนี้เลยหมูกรอบ ตำเส้น
อย่าเอาวาง
อุ้ย
อย่าถามพ่อ แอน
อืม
อืม
อยู่ด้วยกัน เอา
มันหลุดเฟรม วางมันน่ะ
อ่า
เอาตรงนี้
เอาวาง
มันหลุดเฟรม
มันไม่เห็นกล้อง
อืมกล้องมันมองไม่เห็น
เอาตรงนี้ตรงนี้
โอ้
ไม่เอาเท้าขึ้นมา
แซ่บอ่ะ
อ๋อ อย่าทำพ่อ
มันเบียดกันอ่ะ
ลูกเพราะว่าลูกไปเรียนภาษาอังกฤษต่อดีกว่า
มันดับแล้ว
มันไม่หลับหรอก
ดับ
เชื่อพ่อ อืม
อืม
สีสันได้ครับ
ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดคือเก่า ถ้าบ่เผ็ดเลยกับบ่บ่แซ่บเนาะบ่มันบ่ซูซ่าเนาะ
อืม
อืม อืม อืม
อืมอืม
ไปดิยัน
ไม่ไม่
แล้วก็ไปข้ามกินแล้ว
อืมแซ่บ ใช่อันเนี้ยค่ะน้ำอหย่างวะ น้ำตาลเคี่ยวนะ
น้ำตาลคือ อันนี้กินได้ไหม
ใช่ค่ะ
ไหม อันนี้กินได้ไหม
เผ็ดค่ะ ลูกอยากลองไหมคะ
จะกินหมูกรอบๆอ่ะ
นี่
นั่นไง
ไหม นี่อ่ะนี่เผ็ดไหม
ไม่ค่ะ นี่หนัง
อืมเปิดหีบอ้อยวันนี้
เอา
อืม ตุบซับตุบซับไปมัน
คำนี่ หมู
อืมแสบปากกิน
อืม
อ่ะ
อืม
อ้ำ ไม่เล่น แล้วก่อน ไปยศนานยาย
อืม อืมกัน
ยายเล่นภาษาอังกฤษแล้วไป
อืมอืม
เริ่มเผ็ดแล้ว เว้ยหมูกรอบเหลือตอนสุดท้าย
อ้าว มอบให้
อุ๊ยที่แรกว่าจะอิ่มเหมือนนะเนี่ย อุตส่าห์ให้แล้วเนาะเดี๋ยวจะเสียใจ
อ่ะโซน
เชิญ อืม
อืม
ยอมแหละ
อืม
เข้ากันเนาะ
สุดยอดเลย
อืม
จระเข้ จระเข้ตัวใหญ่
อืม อืม มองไม่เห็น
ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะบ่ได้ บ่ได้ใส่น้ำมันทอด แต่น้ำมันกับหมูก็หลายแล้วเนาะ ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันอบค่ะ
อืม
เป็นไงขึ้น คือวาซาบิเดี๋ยว เอาไปกินน้ำไหมเออ
ฮอน
ไม่ลืมตาจ้ะ
รอดตาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บตอนเนี้ย
อืมกลิ่นออกเลยอะ
กินแรงมาก
<laughs> ผ่านก้นโคกนั่นแหละยาย อ้ำเลยอ้ำเลย อ้ำ ผักกะเหลือ หลาย อุ้ย ไปดีกว่าเนาะ อุ้ยคำแดน เฮ้ย เปรี้ยวเนาะเมื่อไหร่เปรี้ยว สดชื่น อืม มักและดิดหน่อยๆกับบะเบิดเนาะ
หมด
โอ้ย
สุดท้าย นี่สินะ อ่ำ
โอ้ ไป ค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ไม่จ้า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ รีบวิ่งสี่คูณร้อยมาละสำหรับคลิปนี้เฮาทั้งหนึ่งสองสามเฮาทั้งสามคนก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บ
บ๊ายบาย อันนั้นอยู่ไหนฮะ ตัวหัวแม่ เอา ไปได้รับปากกาหน่อย ฮึ
หาย
เอาไปกดรถ แผ่นดินอ๋อเฮียลงราง